สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในช่วงประมาณบ่ายโมงวันนี้นะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับก็มีหลากหลายเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องราวของมาตาเดลิชนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของมาตาเดลิชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่เนี่ยดีลเมื่อปีที่แล้วนะครับยังคงจำกันได้ว่ามาตาเดลิชเนี่ยโอ้โหเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ใครก็อยากได้นะครับซึ่งท้ายสุดอ่ะสโมสรยูเวนตุสเนี่ยก็ได้ตัวมาตาเดลิชไป แต่มาตาเดลิชยังคงที่จะไม่สามารถปรับตัวในสไตล์การเล่นของยูเวนตุสได้ เลยเป็นที่มาที่ไปของข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องราวของเจดอนซานโชเมื่อวานนี้ผมทำข่าวให้นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าสโมสรที่ถอยไปละตอนนี้คือลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีข่าวด้วยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเลิกสนใจซานโชแล้วนะครับ แล้วก็จะมุ่งมั่นที่จะรักษา ซาดิโอมาเน่โมเมดซาร่าไว้ แล้วก็เสริมทัพอีกนักเตะบางคนนะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดในวันนี้เนี่ย ตั้งใจที่จะขายฮาเมสโรดริเกสให้ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปอ่ะ เคลียร์เรื่องค่าเหนื่อยนักเตะ แล้วก็ปล่อยนักเตะที่ไม่สำคัญออกไป นี่คือสิ่งที่มาดริดกับบาร์เซโลนากำลังจะทำอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของบาร์เซโลนาในการต่อสัญญามาสเตเกนวันนี้มีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น เรื่องราวของอเล็กซิสซันเชสเมื่อวานเราทราบว่าอเล็กซิสอยากจะกลับทำไมถึงอยากกลับ 1.1 ล้านปอนด์ค่าความจงรักภักดี เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับ ข่าวที่1นะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ วันนี้สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยก็พร้อมที่จะขายฮาเมสโรดริเกสให้กับทุกสโมสรที่สนใจฮาเมสนะครับ วันนี้เองนะครับสโมสรอาร์เซนอลเอเวอร์ตันแล้วก็วูฟแฮมตันนะครับเป็น3สโมสรที่ต้องการเซ็นสัญญากับฮาเมสโรดริเกสนะครับค่าตัวของฮาเมสก็อย่างที่เราทราบกันนะค่อนข้างที่จะสูงอยู่ในระดับ 50 ล้านปอนด์อย่างน้อยนะครับ แต่มันอยู่ที่การเจรจาของแต่ละสโมสรแล้วนะครับว่ามาดริดจะขายอย่างเงี้ยคุณคงจะขายแพงไม่ได้ คุณจะต้องให้ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ และฮาเมสโรดริเกสเองเนี่ยก็ความยังไงอะไอความที่ท้าทายใหม่กับตำแหน่งการันตีตำแหน่งตัวจริงกับการลงสนามที่สม่ำเสมอเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ในพรีเมียร์ลีกด้วย อันเนี้ยเป็นแรงจูงใจที่อาจจะทำให้ฮาเมสโรดริเกสมาร่วมทีมอาร์เซนอลเอเวอร์ตันแล้วก็วูฟแฮมตันนะครับก็ตามนี้นะครับมาดริดยืนยันขายฮาเมสแน่นอนนะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญนะครับสโมสรที่ผมพูดไปอยู่เนี่ยที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ย3สโมสรนี้นะครับ ก็มีความน่าจะเป็นที่จะยื่นข้อเสนอให้กับมาดริดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยได้ ยังไงอะ ยังไม่ต่อสัญญากับมาสเตเกนเรื่องราวความระหองระแหงเนี่ยก็ออกมาเป็นข่าวเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับลิวันโดเนี่ยตำนานของบาร์เซโลนานะครับได้ออกมาเรียกร้องให้สโมสรบาร์เซโลนานะครับต่อสัญญากับมาสเตเกนให้ได้นะครับคือในมุมมองของลิวันโดเนี่ยคิดว่านะครับมาสเตเกนอายุ 27 ปีสัญญาจะหมดในปี 2022 นั้นเนี่ย เขายังคงเป็นผู้รักษาประตูในเบอร์อันดับ top ๆของโลกนะครับแล้วที่สำคัญคือลิวันโดมองว่า เขาอยู่ด้วยความจงรักภักดีแต่ถ้าเกิดมันมีความขัดแย้งมันก็เป็นเรื่องปกติในสโมสรบาร์เซโลนาควรที่จะเจรจาในการต่อสัญญากับมาสเตเกนให้ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่มันออกมาในข่าวก็คือสเตเกนต้องการค่าเหนื่อยอันดับ 2 รองจากเมสซี่มันอันนี้แหละประโยคนี้แหละที่บาร์เซโลนาให้ไม่ได้นะครับแน่นอนมันขึ้นอยู่กับความต้องการของนักเตะซึ่งมันเป็นความต้องการที่มากแต่ผมไม่เชื่อว่าการที่ ไงคุณภาพของเขาเนี่ยก็ พอที่จะรับกับค่าเหนื่อยอย่างนี้ได้เช่นกันนี่นะครับประโยคนี้แหละที่มันทำให้บาร์เซโลนาจะต้องฉุกคิดบ้างนะครับเพราะว่าการรักษาผู้เล่นผู้รักษาประตูระดับโลกไว้เนี่ยบางทีมก็หาคนแทนยากเนาะนะครับแล้วก็สเตเกนเชื่อมโยงกับใครบ้างเวลานี้นะครับสเตเกนเชื่อมโยงกับสโมสรเชลซีอยู่นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเชลซีอาจจะเลือกเซ็นกับสเตเกนก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลวิงคูซาวานะครับเลวิงคูซาวาคือใครผมเองก็จะลืมไปแล้วแหละนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเล่นเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่เลยถ้าดูจากสถิติของเขานะครับก็ผมจะไม่พูดสถิติแล้วล่ะแต่จะพูดว่า ตัวของเลวิงกูซาวาเนี่ยอายุ 27 ปีแล้วนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลข 20 ในวันนี้เนี่ยเขาได้รับความสนใจจากสโมสรบาร์เซโลนานะครับคูซาวาเองเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่เด่นแต่บาร์เซโลนามองว่าเขาเนี่ยน่าจะมาเป็นตัวสำรองของจอห์นนี่อัลบาได้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะเอามาเป็น backup สำรองก็ยังดีกว่าที่จะไปเป็นตัวสำรองของปารีสก็ต้องรอดูกันนะครับว่าบาร์เซโลนาจะ เซ็นสัญญากับคูซาวาจริงหรือไม่นะครับส่วนคูซาวานะครับยิงไปทั้งหมด 13 ประตูจากการลงสนามให้ปารีสแซงต์แชร์แมงไปทั้งหมด 123 นัดย้ายมาอยู่กับปารีสในปี 2558 นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญากับมาร์ไตเดลิกนะครับข่าวนี้เองเนี่ยโห ถ้าเชื่อว่าแฟนแมนยูเนี่ยถ้าถามว่าจะเซ็นกับนักเตะวัย 20 ปีเนี่ยผมเชื่อว่านะครับสไตล์ของเดลิกเนี่ยเหมาะกับพรีเมียร์ลีกมากๆเลยโดยเฉพาะ ไอ้ความที่เขาเป็นนักเตะที่กำลังเป็นเหมือนกับว่าดาวรุ่งอยู่และมีความห้าวหาญนี่แหละเนี่ยครับจับคู่กับแม็กควายเนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะครับสำหรับตัวของเดลิกเนี่ยแต่ตามรายงานจากเดอะเดลี่สตาร์นะครับว่าโอเลกุนนาโซชาเนี่ยมองเรื่องของเดลิกเนี่ยเป็นเป้าหมายหลัก ในระดับเดียวกับคูลิบารี่เหมือนกันนะครับตามรายงานอีกนะครับว่าการที่จะให้เดลิกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เนี่ยจะต้อง มีรายละเอียดเรื่องราวของพอพ็อกบาด้วยอ้าวยังไงแล้วเนี่ย เชื่อมโยงกันตรงที่ว่าพ็อกบาไปอยู่กับยูเวนตุสได้เดลิกต้องมานี่ความหมายคือประมาณนี้นะครับสัญญาของเดลิกจะหมดในปี 2024 กับยูเวนตุสนะครับนั่นก็หมายความว่า เดลิกนะครับน่าจะมีโอกาสถ้าพ็อกบาไปอยู่กับยูเวนตุสจริงเดลิกเนี่ยมีโอกาสที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันเพราะโซชาต้องการเด็กคนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิริสกันนะครับประเด็นมีทุกวันเลยตั้งแต่ เกิดอุบัติเหตุผมใช้คำว่าเกิดอุบัติเหตุนะจริงๆเขาสั่งให้อยู่บ้านนะให้คนนี้มากินเหล้านะครับก็ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะไม่เซ็นสัญญากับแจ็คเกริสนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองอาจจะพลาดการเซ็นสัญญาของแจ็คกิริสเหมือนกันไอประเด็นเมื่อกี้เนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบไม่ชอบแต่ที่จะพูดในตอนนี้คือเหตุผลของแจ็คกิริส ตามรายงานในวันนี้นะครับมี2วิธีที่กิริสเนี่ยจะไม่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูก็คือวิธีที่1ก็คือ ถ้าคือจริงๆอ่ะถ้าฤดูกาลนี้ยังแข่งต่อนะครับ ถ้าแอสตันวิลล่าตกชั้นกิริสย้ายมาอยู่กับแมนยูได้เลยนี่คือเหตุผลที่1แต่ถ้าเป็นโมฆะเมื่อไหร่สมมตินะครับเหตุการณ์เปิดเป็นโมฆะทุกทีมไม่ต้องมีการตกชั้น กิริสก็จะถูกเก็บไว้ที่แอสตันวิลล่าต่อไปไม่มีเหตุผลที่จะอ้างว่าคุณจะย้ายออกนะครับอีกอันนึง เงินง้างได้ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอราคา80ล้านปอนด์มาสโมสรแอสตันวิลล่าจะขายกิริสให้เลยนะครับนี่แหละประเด็นนี่แหละมันเป็นประเด็นที่กิริสจะมาหรือไม่มาแต่ว่า80ล้านปอนด์เนี่ยมานะครับฉะนั้น นี่คือ2เหตุผลที่กิริสจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับคือ1คือเป็นโมฆะ2เงิน80ล้านปอนด์นะครับแต่ถ้าโมฆะเมื่อไหร่ก็ไม่ได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมไม่เอาเหตุผลเรื่องราวของอุบัติเหตุมายุ่งเกี่ยวนะครับก็ตามนี้นะครับเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของแอสตันวิลล่าก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซิสซันเชสกันในวันนี้นะครับก็ประเด็นนี้ผมเกริ่นนำไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าอเล็กซิสซันเชสนะครับสามารถกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในช่วงของซัมเมอร์นี้เลยเพราะอะไรเพราะว่า สัญญาการยืมตัวจะหมดลง 2 สัญญาเรื่องของความจงรักภักดีนั่นเองนะครับมันมีอยู่ประโยคนึงนะครับตอนเซ็นสัญญากับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ๆอ่ะประโยคนี้นะครับตามรายงานจาก Talk Sport ได้พูดถึงนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าอเล็กซิส ซานเชสกลับมาอยู่กับแมนยูเหมือนเดิมเขาจะต้องได้รับเงินจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวน 1.1 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงประจำปีของเขาเองโอ้โห ข้อตกลงประจำปีแสดงว่าแต่ละปีต้องถ้าอเล็กซิสยังอยู่คุณยังต้องจ่าย 1.1 ล้านปอนด์ถึงแม้ว่าเขาจะยืมตัวไปแล้วกลับมาคุณก็ต้องจ่ายนี่คือข้อตกลงในสโมสรส่วนรายได้ชัดเจนมากเลยครับ 505,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จ่ายเพียงครึ่งหนึ่งของเงินเดือนพื้นฐานเขาคือแมนยูจ่าย 250,000 กับอีก 2,500 บาทนะครับ 500,000 ก็จ่าย 250,000 เนาะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือ 2,500 นะครับก็ รวมกันแล้วเนี่ย ไปอยู่กับอินเตอร์ก็จ่ายให้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งมีแต่รับกับรับอะฉะนั้น กลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของซัมเมอร์นี้รับอีก 1.1 ล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสัญญาความจงรักภักดีของอเล็กซิส ซานเชสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับประเด็นมันเยอะจริงๆเนี่ยโรนัลโดเนี่ยสื่อคาดกันไปเยอะจริง เอาล่าสุดวันนี้นะครับ วันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคงจะต้องแข่งขันกันจริงถ้า แมนยูจะดึงโรนัลโดกลับมานะครับคือก่อนหน้านี้เองเนี่ยโรนัลโดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการไปเล่นกับเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงภรรยาของโรนัลโดก็ซื้อตึกแล้วก็จะทำธุรกิจอยู่ที่ปารีสอยู่แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่ลงตัวกับปารีสเกือบทั้งหมดนะครับนักข่าวอาจจะเอาประเด็นของเมียมาเชื่อมเป็นข่าวนี้ขึ้นมาแต่ว่าตามรายงานจากสื่อในเลกิปสปอร์ตนะครับรวมถึงมาก้าด้วยก็รายงานตรงกันว่าโรนัลโดเนี่ยก็อาจจะมีความสนใจในการไปเล่นร่วมทีมกับเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้เหมือนกันนะครับซึ่งสัญญาของโรนัลโดจะหมดลงในปี 2565 เหลืออีก 2 ปีแน่แต่โรนัลโดอาจจะเลือกไปก่อนนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในวันนี้เนี่ยเรื่องราวของบาเยิร์นมิวนิกกับคูตินโญ่เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกก็สนใจจะเซ็นแต่วันนี้แมนยูนะครับตกเป็นข่าวว่า แมนยูก็สนใจคูตินโญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าดีลนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากมันต้องเกิดขึ้นหลังจากที่พอพ็อกบาย้ายทีมไปเท่านั้นนะครับคือถ้าอยู่ๆพ็อกบามันยังอยู่อ่ะจะมาเซ็นกับคูตินโญ่มาเพิ่มมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือต้องการขายพ็อกบาก่อนที่จะเชื่อมโยงกับยูเวนตุสนั่นเองรวมถึงมาดริดด้วยนะครับคูตินโญ่เหลือสัญญา3ปีกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ในเวลานี้เองเนี่ยถูกตั้งราคาขายไว้แล้วนะครับประมาณ90ล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่ายากอ่ะจะเซ็นคูตินโญ่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ออกมาเป็นข่าวว่าอยากจะกลับไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับด้วยความเป็นตัวตนกับเขาอ่ะของเขาเองอ่ะสเตอร์ลิงเนี่ยเติบโตมานะครับแต่ในฤดูกาล 2014-2015 นี่เขาก็ย้ายมาอยู่กับ ย้ายออกจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับแมนซิตี้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับตามรายงานจากเลกิปสปอร์ตในวันนี้นะครับว่า ตัวรุกวัย 25 ปีคนนี้นะครับก็คือสเตอร์ลิงเนี่ย ต้องการที่จะย้ายกลับไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตด้วยลิเวอร์พูลแฟนลิเวอร์พูลฟังเนี่ยสเตอร์ลิงมันก็เด็กเก่าแล้วเนาะอะไรมาเนี้ยแล้วก็มันก็ระดับโลกนะมาเติมเกมรุกให้มันก็จี๊ดอยู่นะครับก็ เอาเป็นว่านะครับในข่าวนี้สเตอร์ลิงบอกอยากกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงแต่สัญญาถ้าต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากที่สเตอร์ลิงจะ return กลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับก็ตามนี้นะครับสัญญาของสเตอร์ลิงเนี่ยน่าจะหมดในปี 2023 นะครับก็ ก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะต้องให้ต่อสัญญาก่อนดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซร์จิโอ กุนอากูโรกันนะครับวันนี้สโมสร อินดิเพนเดนเต้นะครับอินดิเพนเดนเต้นี่เขาก็ ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกุลนะครับกุลปัจจุบันนี้อายุ 31 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบรรดาโค้ชของสโมสรอินดิเพนเดนเต้นะครับและตามรายงานก็คือกุลเองเนี่ยเล่นให้กับแมนซิตี้นะครับยิงไปทั้งหมด 254 ประตูจากการลงสนาม 368 นัดนะครับตอนนี้เองเนี่ยสัญญาเนี่ยก็ยังไม่คืบหน้านั่นก็หมายความว่าโอกาสที่กุลจะไปเล่นให้กับสโมสรอินดิเพนเดนเต้เนี่ยก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับในรายงานวันนี้ไม่มีการระบุค่าตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวว่านะครับสโมสรลิเวอร์พูลเลิกสนใจ ตัวของเจดอนซันโชไปละนะครับนั่นก็หมายความว่าก็ให้แมนยูแข่งกับปารีสไปถ้าจะได้ซันโชนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าคือลิเวอร์พูลเนี่ยเอาตรงๆเลยไม่ทุ่มคนระดับ100ล้านปอนด์อยู่แล้วเดลี่มิลเลอร์นะครับได้รายงานว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับกำลังพิจารณาในการที่จะรักษาโมฮาเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนไว้จากทีมดีกว่านะครับผมก็คิดว่ามันก็โอเคนะรักษาคนของเราไว้ก่อนเนาะแล้วก็เสริมคนเก่งๆเข้ามานะครับแล้วก็ตามรายงานเนี่ย เงินเนี่ยที่จะต้องเสียนะ สู้ต่อสัญญาซูเปอร์สตาร์ของเราให้ทำผลงานดีๆต่อไปดีกว่านะครับนี่คือแนวความคิดของการปฏิเสธโจดอนซันโชของลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของเอมิลเฮสกีกันนะครับก็เมื่อกี้ผมพูดเรื่องราวของการปฏิเสธเซ็นสัญญากับซานโชนะครับเฮสกีนะครับได้ให้เหตุผลกับลิเวอร์พูลนะครับว่าถ้าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับโจดอนซันโชเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตัวของเฮสกีได้บอกนะครับว่าผมเชื่อว่า ซานโชเป็นเด็กหนุ่มที่สามารถเพิ่มพลังเติมมิติในเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับเขาสามารถเล่นร่วมกับซาดิโอมาเน่โมเมดซาลาห์และโรเบโตฟิมิโนได้นะครับและที่สำคัญก็คือเขามีประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลแน่นอนแต่ว่ามันยากตรงที่ว่าต้องแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแมนซิตี้แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับสเปอร์ออกมาแล้วนะครับว่า ไม่ขายแฮร์รี่เคนแล้วก็จะเก็บแฮร์รี่เคนไว้กับสโมสรต่อไปนะครับก็ตามรายงานนะครับว่ามาดริดอาจจะเสนอเงินถึง200ล้านปอนด์เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนให้ได้คือราคาของแฮร์รี่เคนอยู่ที่ประมาณ150ล้านปอนด์ใน Transfer Markt แต่ในวันนี้เนี่ย สถานการณ์การทุ่มเงินเนี่ยถ้าจะเอาเคนจริงเนี่ยมันอาจจะสูงถึง200ล้านปอนด์เลยก็ได้นะครับกลายเป็นสถิติโลกใหม่ก็ได้นะครับซึ่งในวันนี้เองนะครับประธานสโมสรแดเนียลเลวีได้ออกมายืนยันนะครับว่า จะรักษาแฮร์รี่เคนไว้กับทีมต่อไปนะครับก่อนฉะนั้นประเด็นการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนจบไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับมีข่าวเดียวเลสเตอร์เนี่ยจะเซ็นสัญญากับคูตินโญ่ให้ได้นะครับวันนี้เนี่ยบรรดาโรเจอร์เนี่ยก็กำลังพิจารณาการเติมอดีตเด็กเก่าของเขาอะนะครับมาร่วมทีมในวันนี้ก็คือคูตินโญ่นะครับแต่ไม่พูดถึงเงินครับเงินก็อยู่ประมาณ90ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฮนริกมาคีตายานนะครับเฮนริกมาคีตายานนะครับก็ปฏิเสธที่จะกลับไปเล่นให้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับวันนี้เองเนี่ยเขาต้องการที่จะอยู่กับสโมสรโรม่าต่อไปโดยการที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงแล้วก็ให้โรม่าเสนอเซ็นสัญญาแบบถาวรไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับชอบแบบไหนก็ต้องเลือกแบบนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูเวนตุสครับอาจจะเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกับยูเวนตุสผมพูดไปแล้วนะว่าโรนัลโดอาจจะพิจารณาไปอยู่กับปารีสในวันนี้เองนะครับ โรนัลโดนะครับอาจจะถูกซารี่ขายเหมือนกันนะครับในข่าวผมเชื่อว่าไม่ขายหรอกนะครับ ในรายงานบอกว่า เงิน27ล้านปอนด์ต่อปีที่โรนัลโดได้รับเนี่ยคือปัจจัยสำคัญเลยที่โดยังเล่นให้กับสโมสรยูเวนตุสอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโดไปอยู่กับ ปารีสขึ้นมาเนี่ย27ล้านปอนด์ต่อปีเนี่ยกระจุ๋มกระจิ๋มสบายๆนะครับซึ่งจะได้เงินมากกว่าเดิมอีกนะครับก็เป็นเรื่องที่โรนัลโดต้องคิดนะครับแถมเมียยังทำงานอยู่ที่ปารีสก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตันต้องการที่เซ็นสัญญากับลุยส์อัลเบโตนะครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับซึ่งลุยส์อัลเบโตนี่ก็เล่นอยู่ในทีมให้กับลาซิโอก็เล่นดีมากเลยนะครับแล้วก็ยิงไปแล้ว24ประตูจากการลงสนาม124นัดให้กับลาซิโอทุกรายการลาซิโอก็เป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์เกาโชเซเรียในปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในช่วงบ่ายโมงวันนี้นะครับ ก็จัดข่าวรวมๆก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับมาร์ไตเดลิตได้หรือไม่เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่โซชาน่าจะเซ็นเลยนะครับ หลายๆคนบอกว่าคูลิบารีอายุเยอะเขาอายุ 29 ปีละนะครับค่าตัวใกล้100 ล้านปอนด์เนี่ยสู้ทุ่มเดลิกดีกว่าไหมล่ะนี่แหละครับ มันก็น่าคิด ส่วนมาดริดจะขายฮาเมสก็ต้องระดมทุนขายให้ไว เพราะจะเซ็นกับเอ็มบัปเป้เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ส่วนลิเวอร์พูลกับนักเตะที่อย่างจอร์แดนซันโชอ่ะก็ ไม่เซ็นละนะครับนั่นก็หมายความว่าก็เงินทั้งหมดก็จะต้องเก็บมาต่อสัญญากับซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างซาดิโอมาเน่โมเมดซาร่าแล้วก็โรเบโตฟิมิโนดีกว่านะครับแล้วก็เสริมทัพนักเตะเก่งๆมา ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไงต่อล่ะอเล็กซิสกลับมารับเงิน 1.1 ล้านปอนด์ค่าจงรักภักดีนะครับก็รับก็รับไปเพราะมันมีสัญญาอยู่ แต่จะทำไงให้อเล็กซิสซันเชสย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ ขอบคุณทรูวิชั่นนะครับ สดที่นี่ที่เดียวทรูวิชั่นนะครับ สนใจสมัครทรูวิชั่นโทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ